สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์พื้นวาสนากำเนิดใน ดวงชะตาด้านของความมั่นคงนะครับ ของคนราศีเมถุนลัคนาเมถุน สามารถติดตามได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง รวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ เรามาดูกันเลยครับ คลิปนี้เป็น ด้านของความมั่นคงเนาะของดวงชะตาของคนทั้ง สองรูปแบบของคนราศีมิถุนเนาะทีนี้ คน ราศี มิถุนเมถุนเนี่ยนะครับ มีตนุจุดกำเนิดของเราอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ก็ขยายมาเป็นคนปฏิสัมพันธ์กันนะครับสองคนเนาะก็คือ เงา จิตวิญญาณ แฝดการสะท้อนอีก รูปแบบหนึ่งของ อา ชีวิตของเรานะครับ ค่อนข้างซับซ้อนนะครับสำหรับ สัญลักษณ์โลโก้ของคนมิถุนเมถุนเนี่ยนะครับเป็นลักษณะของการที่แบบ มันเป็นการเหลื่อมเหลื่อมกันนะครับเหลื่อมในที่หมายความว่า มันเหมือนกับ เป็นทั้งรูปธรรมและนามธรรมอ่าอยู่ที่ว่าคนมองเนาะถ้าเป็นเรื่องของนามธรรม ก็จะเป็นในเรื่องของ จิตวิญญาณอ่าเป็นเงานะครับเป็น อะไรที่มันสะท้อนของเราตัวตนของเราออกมาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับกับถ้าเป็นรูปของนามธรรม อ่าขอโทษครับรูปธรรม ถ้าทางรูปธรรมหมายถึงอาจจะเป็นแฝดก็ได้อาจจะเป็นแบบบุคคลสองบุคคลที่เป็นชายหญิงหรือชายชายหญิงหญิงก็ได้ที่ปฏิสัมพันธ์กันคำว่าปฏิสัมพันธ์กันไม่ได้หมายถึงสิบแปดบวกนะแต่หมายถึงว่า ปฏิสัมพันธ์คือการจับแขนกันหมายถึงมีความเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันอ่านะครับเพราะราศีเมถุน ราศีเมถุนและมิถุนเนี่ยเขาอย่างนี้ครับเขาเป็นราศีปลายธาตุใช่ไหมครับคือคุณเนี่ยเป็นคนเป็นคนราศีปลายธาตุราศีปลายธาตุจะเป็นราศีที่แปลกแล้วก็เป็นกลุ่มเฉพาะของตัวเองที่ไม่เกี่ยวกับคือมันจะมีออกไปออกเป็นประมาณสองรูปแบบรูปแบบหนึ่งคือเป็นหนึ่งเจ้าเรือนสองคือเป็นเรือนแฝดสามคือเป็นเจ้าเรือนปลายธาตุไอ้ปลายธาตุจะแปลกกว่าเพื่อนเพราะเนื่องจากว่า มันจะมีสี่ราศีเท่านั้นนะครับหนึ่ง เมอ่ามิถุนเมถุนสองกันสามธนูสี่มีนนะครับจะเป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้ซึ่งมันจะเป็นลักษณะของการ คณะตรีโกณอ่าไม่ขอโทษครับหมายถึงอยู่ในเกณฑ์ลัคนานะครับหนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ดสิบนะครับของเกณฑ์ลัคนาหรือราศีเกิดของเราหมายความว่าอะไร มันมันสร้างความอิทธิพลที่ค่อนข้าง ยิ่งใหญ่ในดวงชะตาของมนุษย์เราอ่านะครับซึ่งคุณสังเกตดูว่าตัวเราเป็นพุธ พันธุเป็นพุธ ปัตตนิเป็นพฤหัส กัมมะก็คือการงานเป็นพฤหัสหมายความว่าพุธพุธพฤหัสพฤหัสแปลว่า มันไม่ทำร้ายกันแล้วมันมีแค่สองดาวปกติคนอื่นเขาจะได้สามสี่ดาวใช่ไหมครับเพราะว่าเจ้าเรือนมันจะเหมือนไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ย น่าจะเป็นสองหรือสามนะครับแต่ของเราเนี่ยเป็นแค่สองเท่านั้นคืออย่างนี้ ด้วยการที่ ตนุเนี่ยนะครับเป็นราศีปลายธาตุใช่ไหมครับอ่าปลายธาตุ ลม พันธุเป็นปลายธาตุดิน ปัตตนิปลายธาตุไฟ ราศีมีนเป็นการงานปลายธาตุน้ำเห็นหรือยังครับมันเป็นปลายธาตุทั้งหมดเลยคำว่าปลายธาตุคือคำว่าธาตุเนี่ยใช้สำหรับหนักเบานะครับมันจะมีต้นธาตุกลางธาตุปลายธาตุต้นกลางปลายแปลว่าความหนักเบานะครับความที่แบบเออเดี๋ยวมันเป็นรูปแบบของคนละรูปแบบกันเดี๋ยวอธิบายคราวหลังแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเนาะเอาเป็นว่ามันเป็นรูปแบบแล้วกันเนาะที่ทำให้แบ่งราศีออกเป็นที่มันไม่ทื่อเกินไปเพราะว่าเนื่องจากว่าเราจะทายอะไรอะสิบสองราศีเนี่ยคุณคิดดูว่าเอาโลกทั้งโลกยัดเข้าไปยังกระเป๋า ยังกับกระเป๋าโดเรมอนใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยต้องตีปริศนาสิบสองราศีให้ได้ทั้งโลกครับดังนั้นเนี่ยมันค่อนข้างงานหนักสำหรับนักโหราศาสตร์ทุกคนเนาะประมาณนี้ทีนี้ อ่านอกเรื่องไปมากเรามาเข้าเรื่องของเราบ้างทีนี้จะมาหาว่านอกเรื่อง อ่าตัวเราเป็นราศีปลายธาตุลมแปลว่าอะไรครับลมเพลมพัดเอาแน่นอนไม่ได้นะครับจับทิศจับทางจับหลักจับฐานไม่ได้แต่คุณโชคดีตรงที่ว่า เป็นคนที่ไม่อาภัพคู่เพราะเนื่องจากคนราศีกันกับราศีมีนกับพิจิกสามราศีนี้เป็นราศีอาภัพคู่ อาจารย์ลักษณ์เป็นคนบอกนะครับแต่ว่าผมไม่ใช่ลูกศิษย์อาจารย์ลักษณ์นะแต่ว่าหมายถึงตอนเรียนใหม่ๆอ่ะท่านบอกมาแบบนี้ทีนี้ ถือว่าโอเคจบนะครับนี่คู่กับตัวคุณไม่ใช่ราศีที่เป็นอาภัพหลักก็ถือว่าโชคดีละทีนี้ตัวเราเนี่ยลมเพลมพัดจับทิศจับทางไม่ได้แต่อาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่า เกณฑ์ลัคนาเนี่ยหนึ่งสี่เจ็ดสิบเนี่ยที่บอกไปสี่ราศีปลายธาตุเนี่ย มันจับทิศจับทางไม่ได้คนราศี มิถุนและเมถุนเนี่ยจะต้องเคลื่อนที่ตลอดเวลาเพราะมันเป็นราศีปลายธาตุหมายความว่าอะไร ทุกอย่างจะ ไม่แน่ไม่นอนคุณดูพวกนี้เป็นทวิภาวะราศีหมดอันนี้คนสองคนอันนี้เป็นคนสองใจของคำว่าสองใจไม่ได้ถึงเจ้าชู้นะแต่หมายถึงว่าโลนเลครับเออ สองจิตสองใจอ่ะอืมนั่นแหละแล้วก็อืม ธนู เป็นคนกับม้าเป็นเซนทรอจะคนก็ไม่คนจะม้าก็ไม่ม้าแต่มันครึ่งครึ่งกลางๆก็คือแปลว่าสองใช่ไหมครับเพราะมันผนวกกันอยู่มันแปลว่าการผนวกกันนะครับส่วนมีนเนี่ยเป็นปลาสองตัวสังเกตดูไม่ใช่ตัวเดียวแล้วไม่ใช่ไปทางเดียวกันด้วยนะส่วนทางกันนะครับแปลว่าสับสนในตัวเองทีนี้ เห็นไหมมันแปลว่าทวิแปลว่าสองครับสองทั้งหมดดังนั้นเนี่ยเราจึงหมายถึงจะทำอะไรมันต้องใช้เวลามันต้องใช้แบบ ความคิดสติเยอะมากนะครับไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายๆเออเป็นคนที่แบบว่าลังเลลวนเลนี่ ลังเลลวนเลลังเลและก็ลังเลนะครับสี่ราศีนี้จะเป็นราศีที่ลังเลครับเออแต่ราศีกันจะลวนเล ดังนั้นเนี่ยจะมีคำว่าสองเพราะมันความคิดเป็นสองเข้าใจไหมครับแตกแยกในทางความคิดคือหมายความว่าคำว่าแตกแยกในที่หมายความว่า เอ่อขัดแย้งกันนะครับอ่าอะไรประมาณนี้ คุณเนี่ยเป็นราศีที่ต้องขอถามคนอื่น ฉันเอาตามคนอื่นว่า ราศีกันเนี่ยถามคนอื่นเพื่อความชัวร์เพื่อข้อมูลแต่สุดท้ายก็เอาตัวเองเป็นหลักอยู่ดี ไอ้ประเภทธนูนี่ก็ดื้อรั้นนะครับเป็นประเภทที่แบบว่า เอ่อ เขาเรียกอะไร ก็ลังเลเหมือนกันนะครับแต่ลังเลน้อยอยู่ราศีธนูยังน้อยอยู่ราศีมีนนี่ก็ลังเลเป็นความคิดที่คืออันนี้จะเป็นราศีที่เหมือนกับแบบเหมือนกับเขาต้องไปต่างถิ่นนะครับเหมือนกับว่าเขาจะเอายังไงดีกับชีวิตคือเขาหาหาจุดมุ่งหมายไม่เจอแต่ถ้าเขาเจอเนี่ยเขาจะพุ่งเป้าไปเลยก็เหมือนกับที่คนโก่งคันธนูแปลว่าบางทีหาเป้าหมายไม่เจอนั่นยังไม่ยิงไงแต่ถ้ายิงหมายถึงว่านั่นแหละครับคือไปตามลูกศรก็คือเขาจะมั่น คือต้องมั่นใจก่อนแล้วถึงจะยิงไงเขาจึงเป็นคนลังเลไงลังเลว่าการเล็งอะครับก็คือการลังเลว่าจะยิงตรงไหนดีจะยิงไม่ยิงดีอย่างเงี้ยเออนั่นแหละครับจะพลาดเป้ามาจากมันมีความคิดเยอะแยะมากมายระหว่างกระบวนการนั้นเนาะส่วนราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่ปลากับหัวแปลว่าอะไรความคิดที่สวนทางกันเดี๋ยว คิดอย่างนู้นเดี๋ยวคิดอย่างนี้เหมือนเคยเคยดูการ์ตูนไหมครับที่แบบ ซาตานกับนางฟ้ามากล่อมเราครับคนนู้นก็บอกอย่างนี้คนนี้ก็บอกอย่างนั้นอ่ะเราก็คอยตามทั้งสองทางไม่รู้จะเอาทางไหนดีนั่นแหละครับเป็นอย่างนั้นเลยราศีมีนบางทีคิดแล้วก็กลับมาย้อนทำใหม่หรือคิดทบทวนใหม่อะไรแบบนี้ครับเพราะมีหลักการเยอะอะไรแบบนี้นี่ก็เหมือนกันหลักการเยอะเลยทำให้มันพุ่งเป้าไปไม่ได้อะไรแบบนี้ครับก็นั่นแหละคือราศีที่มันต้องใช้ความคิดเลยช้าครับเข้าใจไหมอืมบางทีลังเลไม่ใช่ความคิดบางทีลังเลด้วยความที่แบบว่าคิดได้ละแต่มันไม่ชัวร์ไม่แน่ใจอันนี้ครับมีความไม่แน่ใจเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยวิธีการแก้ก็คือฝึกสติแล้วก็ฝึกความมั่นใจครับเออให้กับตัวเองเนาะประมาณนี้นะครับต้องมองมาที่ myself นะครับตัวเองให้ดีทีนี้ เรามาดู พันธุ นับไปสี่ราศีนะหนึ่ง สอง สาม สี่คือพันธุพันธุคือความมั่นคง กรอบใหญ่ๆกว้างๆแปลว่าความมั่นคงแต่ตามจริงเนี่ยมันเยอะนะครับมันแปลว่าอะไร เผ่าพันธุ์อ่าไม่ใช่ถ้าจะไม่เรียกว่าเผ่าพันธุ์คงจะดูแปลกประหลาดถ้าบอกว่าต้องเป็นวงตระกูลนะครับหมายถึงการสืบทอด เขาเรียกว่าในทางโหราศาสตร์จะบอกว่าการเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องหมายถึงการเกี่ยวเนื่องกันออกมาการเกี่ยวพันกันมาก็คือหมายถึง เรามีบุญมีกรรมมานะครับถึงทำได้เกิดมาเป็นลูกเต้าเหล่ากอคนเนี้ยนะครับเข้าใจไหมเออที่แบบว่า เราเลือกพ่อเลือกแม่ไม่ได้ บอกเลยว่าทุกอย่างเนี่ยเกิดมาจากพ่อจากแม่โดยที่แบบเหมือนการสุ่มเลยครับ เห็น สมัยนี้เขาชอบฮิตกลุ่มกล่องสุ่มกันใช่ไหมครับอ่ากล่องสุ่มนี่แหละพ่อแม่ก็เหมือนกันครับเหมือนเราสุ่มกล่องมาเกิดเลยนะครับว่าคือ ในทางคือผมก็มีความคิดในทางที่แบบ อันนี้อันนี้แชร์นิดนึงว่า สมัยก่อนนะผมก็คิดไปในทางที่เหมือนคนอื่นคิดกันเลยนะครับบอกว่า มันเป็นกรรมเก่า แต่สมัยนี้ผมไม่คิดหรอกผมคิดว่าเราถูกบังคับให้เกิดมาในช่วงเวลานี้เพราะเนื่องจากว่าไม่มีใครกำหนด ถูกไหมครับถามว่าเอ้าก็คุณดันอยากคลอดออกมาตอนนั้นเอ้าถ้ามันรู้ก็คงไม่อยากหรอกอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราก็ต้องเลือกวันที่ดีถูกไหมครับไม่อยากให้ตัวเองตกระกำลำบากหรอกอย่างเงี้ยอย่างเช่นใครเกิดมาแบบ ตอนที่พ่อแม่มีหนี้สินอะเราก็ไม่อยากเกิดตอนนั้นหรอกถูกไหมแต่มันมันไม่ได้เพราะว่ายังไงมันก็คือต้องมีมันต้องคือต้องเป็นอย่างเงี้ยครับก็เหมือนบังคับเกิดอะครับเข้าใจไหมเออ พ่อแม่ก็ยังขนาดเกิดก่อนเรายังไม่สามารถจะเลือกให้เราเกิดได้เลยถูกไหมดังนั้นเนี่ยไม่มีใครกำหนดได้ครับแพทย์ก็ยังกำหนดไม่ได้เลยเออแต่บางทีกำหนดได้บางคนอย่างเช่นอ่าเลิกผ่าคลอดนู่นเนี่ยบางคนทำสำเร็จแต่คุณอย่าลืมนะครับ มันมีกรรมมาด้วยคำว่ากรรมนี่ไงผมถึงบอกว่า มันเหมือนบังคับเกิดว่า บางคนเนี่ย มีเลิกผ่าคลอดแต่ผ่าไม่ได้ครับตอนนั้นติดเลยเวลาครับอะไรแบบนี้มีมีมีอาจารย์ มาเล่าให้ฟังก็มีบอกว่าเขาเลยเลิกผ่าคลอดไปดังนั้นเนี่ย ก็ต้องหาเลิกอีกทันทีทันใดเลยครับทันด่วนเลยว่าแบบควรจะตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบอืมอาจารย์บอกเออบางทีหมอไม่ว่างบางทีหมอไม่สบายบางทีอ่ะยิ่งโควิดยิ่งแล้วใหญ่เลยบางที วุ่นกันโรงพยาบาลใช่ไหมครับอะไรแบบเนี้ยนั่นแหละมันก็คือกรรมน่ะมันเป็นตัวกำหนดด้วยว่าเราควรจะเกิดในช่วงไหนอะไรแบบเนี้ยบางทีมันก็ฝืนชะตากรรมไม่ได้เนาะอะไรประมาณนี้นะครับมันมีอะไรที่มากกว่าคำว่า อย่างอื่นน่ะเขาเรียกว่ากฎแห่งกรรมนั่นแหละครับทีนี้ อพอพันธุเนี่ยมันแปลว่าความมั่นคงก็คืออสังหาครับบ้านรถที่ดินพูดง่ายว่ามันของหนักๆใหญ่ๆถิ่นฐานบ้านเกิดเกิดที่ไหนก็นั่นแหละครับถึงเราจะไม่อยู่บ้านเกิดก็ตามบางคนเนี่ยคลอดได้ประมาณ สี่ห้าปีแล้วก็ไปอยู่ต่างถิ่นเลยบางคนก็นู่นเลยต่างประเทศอย่างเงี้ยครับอะไรแบบนี้คือแบบหรือบางคนเกิดต่างประเทศก็กลับมาที่ไทยสิบปียี่สิบหมายถึงอายุสิบขวบยี่สิบขวบเนี้ยก็มาที่นี่ก็ เขาเอาตามใบสูจิบัตรนะครับ สูจิบัตร สูติบัตรนะครับสูติบัตรเนี่ยใน เขาเรียกว่าถิ่นฐานบ้านเกิดเนาะอืมทีนี้ เรามาดูความหมายไปแล้วเรามาดูเรื่องของปลายธาตุบ้างทีเนี้ย ราศี กันเป็นภพพันธุหมายถึงปลายธาตุ ดิน ถือว่าโชคดีครับ คุณตกราศีธาตุดินที่เป็นแปลว่าความมั่นคงพอดีก็ความหมายตรงตามตัวนะครับแต่มันเป็นปลายธาตุก็อย่างที่บอกไปว่าจับทิศจับทางยากเพราะมันเริ่มต้นที่ตัวเอง จำไว้เลยครับ กรรมของมนุษย์เนี่ยเกิดขึ้นที่ไหนจบที่นั่น คุณสังเกตดูละครเลยครับต้นตอเปิดเรื่องมาอยู่ที่ไหนจุดจบมันจะอยู่ที่นั่นอืม ยกเว้นตอนพระเอกกับนางเอกนั้น สมหวัง happy ending นะครับอันนั้นมันจะอีกเรื่องหนึ่งแต่หมายความว่าจุดจบของตัวร้ายอะครับที่มันจะเผยทุกอย่างมันจะเข้าที่เข้าทางทุกอย่าง ทุกอย่างเรื่องมันจะจบนั่นแหละครับมันจะเป็นตอนจบที่หมายถึงจุดจุดนั้นเริ่มต้นอืมทีนี้คำว่าเริ่มต้นหมายถึงอะไรเริ่มต้นหมายถึงตัวเองความคิดอันดับหนึ่งคือความคิดครับของมนุษย์เราคือการเริ่มต้นอันดับหนึ่งส่วนจุดจบเนี่ยมันหมายถึงผลแห่งการกระทำของเราคิดแต่ไม่ทำก็ไม่เกิดผลดังนั้นจุดสุดท้ายคือผลแห่งการกระทำคุณจำไว้เลยว่าคุณลงมือทำอันนึงไปแล้วอะ จบเลยครับทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วครับมันถูกผลิตขึ้นมาแล้วมันเหมือนธรรมชาติที่สร้างสรรค์ขึ้นมาแล้วไม่สามารถคืออย่างเช่นบางคนอะพลั้งพลั้งมือทำร้ายคนแล้วถามบอกว่าฉันไม่ได้ตั้งใจแบบเอ่อขอโทษขอโพยแล้วแบบให้เขาแบบไม่แจ้งความได้ไหม มันอยู่ที่คนอื่นไม่ใช่ตัวเราละเห็นไหมครับผมนึกบอกไงว่ามันหลุด มันมันถ้าการกระทำมันไปกระทบกับคนอื่นเมื่อไหร่อ่ะคือจบเลยยกเว้นเรากระทำกับตัวเองอย่างเดียวอย่างเช่นเราเขียนเขียนตัวหนังสือแล้วเราเออไม่ไม่พอใจโอเคลบหรือไม่ก็เอ่อ delete ทิ้งหรือไม่ก็ไปเผาไฟอย่างเงี้ยครับก็คือจบจบที่ตัวเองถูกไหม แต่ถ้าเมื่อใดที่มันผลกระทบไปถึงคนอื่นเนี่ยนี่แหละคือจบเลยจริงๆเพราะว่าเขาจะฟ้องไม่ฟ้องมันก็เรื่องของเขาถูกไหมอะไรแบบนี้ประมาณนี้นะครับทำให้เราอ่ะอาจจะต้องโดนผลการกระทำตรงจุดนั้นไปทีนี้เรื่องของความมั่นคงจะเล็งด้วยกรรมะเสมอภพกรรมะคือราศีมีน กรรมะแปลว่าการงานการกระทำปัจจุบันกรรมนะครับเล็งมาที่พันธุ เดี๋ยวจะบอกเลิกด้วยนะครับที่แบบเจาะลึกเลยเนาะ ในคลิปนี้ให้เลยกรรมะคือการงานงานงานดี จะเกิดความมั่นคงอย่างเช่นดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตรตอนเนี้ยดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตรใครที่มีในดวงชะตาถือว่าดีมากเพราะการงานดีจึงทำให้เกิดทรัพย์ เกิดความมั่นคงเห็นได้ยัง เราปฏิเสธไม่ได้ครับว่าชีวิตนี้เราได้ความมั่นคงมาจากการเงินเก็บสะสมมาเรื่อยๆจนเอาไปซื้ออสังหาใช่ไหมครับทีนี้ ใครที่มีดาวพุธเป็นเกษตรในเรือนพันธุโชคดีมากก็คือหมายถึงว่าชาตินี้มีที่มีทางแน่นอนนะครับ มี ที่นอน แน่นอนนะครับเป็นบ้านเป็นอสังหาแน่นอนเนาะประมาณนี้ที่เรามาดูฤกษ์ครับ แต่จำไปว่าอาจจะเป็นคู่ศัตรูเล็งกันก็อาจจะเสียบ้านได้นะอันนี้ไปดูในพื้นดวงครับมีดาวอะไรในราศีกันและราศีมีน ควรไม่มีจะดีที่สุดแต่ว่าถ้ามีควรจะเกาะที่ต้นฤกษ์อ่าขอโทษต้นราศีทั้งหมดจำไว้ว่าอ่าไม่ใช่ขอโทษที คือ ทำไม วันสองวันนี้รู้สึกว่าตั้งแต่ดาวเสาร์ถอยครับรู้สึกตัวเองเบลอๆไงไม่รู้นะครับยอดก็ตกอืมทีนี้ อ่ามันค่อนข้างผันผวนนะเออดูเลยนะครับเนี่ยมันมีผลออกมาแล้วว่าแบบ รัฐเนี่ยควบคุมเรื่องของโควิดระบาดช่วงถึงเดือน ตุลาคมพอดีเลยนะครับซึ่งดาวจะถอยถึงต้นตุลานะแต่ว่าเขาถึงปลายเดือนตุลาเลยทีนี้ นอกเรื่องมันจะหมดเวลาแล้วอ่า มันจะต้องเกาะกลางราศีดีที่สุดเพราะมันเป็นฤกษ์เต็มจำไว้ว่าทุกราศีเนี่ยครับ ตรงกลางราศีจะดีที่สุดเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นราศีอ่าเขาเรียกอะไร มันเป็น ฤกษ์ที่เต็มอ่ะอ่าบูรณะฤกษ์ใช่ไหมครับที่เรามาดูฤกษ์แรก อ่า อุตตรพระคุณี โจโลฤกษ์นะครับ คำว่าโจโลฤกษ์เนี่ยมันหมายถึงอะไร อุตตระเนี่ยมันหมายถึงผลไม้ เออเท่าที่ผม ดูผ่านๆมานะของทาง ฮินดูอะครับคือตอนนี้กำลังศึกษาเพิ่มเติมอยู่ตอนนี้ยังไม่รู้อะไรไม่มากแต่เอาเป็นว่าประมาณนั้นเป็นพวกประเภทว่า อ่า superfood ต่างๆทีนี้พอมันอยู่ในราศีสิงห์เนี่ยมันเป็นฤกษ์แตกอ่ามันกินมาในราศีกันราศี น้ำกับราศีไฟเนี่ยโชคดีครับเพราะจะมีบูรณะฤกษ์หรือฤกษ์เต็มเนี่ยอยู่สองฤกษ์ที่อยู่ต้นราศีด้วยนะครับส่วนปลายจะมีหนึ่งอ่าราศีราศีธาตุน้ำจะอยู่ปลายธาตุ ปลายปลายราศีเนาะอืมบอกไม่ถูกอ่ะเอาเป็นว่าราศีสิงห์เนี่ยจะมีฤกษ์เต็มเนี่ยสองฤกษ์แล้วจะมีติ่งหนึ่งก็คือหนึ่งบาทฤกษ์นะครับอยู่ในราศีสิงห์ซึ่งเป็นอ่าโจโลฤกษ์นะครับเป็นอุตรพระคุณีโจโลเนาะหมายความว่าโจโลเนี่ยใครที่มีพื้นดินมีดาวอ่าดาวเกาะนะครับใน โจโลฤกษ์เนี่ย ตรงเนี้ยมันหมายความว่า โจโลคือโจรหรือไม่ใช่โจรนะหมายความว่ามันเป็นหมายถึงการฉกฉวยการแย่งชิง แต่ระวังใครที่มีดาวเกาะต้นราศีเลยอ่ะสามราศีอ่าสามองศาแรกนะครับจะมี เอ่อให้ระมัดระวังเรื่องของโจรขโมยเนาะขึ้นบ้านอะไรประมาณนี้ครับอาจจะไม่เกิดก็ได้นะแต่หมายความว่าให้ระวังทีนี้ห้ามทำบ้านให้รกให้ทึบบริเวณบ้านนะครับให้พยายามถางแล้วก็ให้หน้าบ้านปลอดโปร่งเข้าไว้ให้คนมองเห็นเข้าใจไหมครับเปิดไฟมากๆอย่าทำให้มันมืดๆเพราะอาจจะมีสัตว์ร้ายด้วยอืมทีนี้โจโลแปลว่าการฉกฉวยแปลว่าขายที่ดินครับคุณมีเกณฑ์ขายที่ดินเก็บเก็บที่ดินไม่อยู่ดังนั้นไปฝากไว้กับคนที่ไว้ใจได้จำไว้นะครับไว้ใจได้เท่านั้นนะคนที่ไว้ใจได้ก็คือลูกแต่ว่าเราต้องดูก่อนว่าลูกไว้ใจได้หรือเปล่าส่วนสามีหรือภรรยาไปดูกันเองว่า เขาไว้ใจได้หรือเปล่าเพราะเขาเป็นคนอื่นไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขของเราเข้าใจไหมครับแต่ถ้าคุณแต่งงานกันโอเค อย่างน้อยพอหารหารสินสมรสออกมาแล้วครึ่งหนึ่งแต่คุณจำไว้ว่าถ้าเป็นของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คุณจะถูกแบ่งครึ่งนะครับถ้ายอมได้ก็ยอมถ้ายอมไม่ได้ก็ ก็ไปคิดกันเองนะครับเอาเป็นว่าคือโจโรมันเหมือนกับเป็นการฉกฉวยหมายถึงว่าระวังจะเป็นหนี้เป็นสินต้องเอาบ้านไปค้ำ ไปจำนองจำนำได้อะไรแบบนี้เนาะเพราะมันอยู่ในภพพันธุชนิดกลางอ่ะหัสตะภูมิปโรดีที่สุดแปลว่ามั่นคงแปลว่าเกิดมามีแน่นอนนะครับความหลักทรัพย์ความมั่นคงเนี่ยนะครับอ่าพวกราศีธาตุดินจะมีสามราศีเท่านั้นเนาะนะครับทีนี้ ถือว่าดีไม่มีข้อ ยกเว้นอะไรนะครับสำหรับหัสตะภูมิปาโรผมเห็นเยอะคนเกิดหัสตะภูมิปาโรต่อไป มาถึงเลิกความมั่นคงนั่นแหละดีแล้วผู้รักษาแผ่นดินนะครับต่อไปเลิกสุดท้ายเป็นจิตราเทสาตีเป็นเลิกอกแตกหมายถึงแบ่งครึ่งเลยครับหมายถึงอยู่สองบัตรเลิกในราศีกันและสองบัตรเลิกกินในราศีตุลจึงเป็นเลิกแตก เทสาตีเลิกเนี่ยจิตราเนี่ยเป็นความสวยความงาม บ้านจะสวยจะงามจะอะไรอย่างเงี้ยใดๆเนาะทีนี้ วูว่าอลังการนะครับแต่มันไม่อยู่บ้านคือเทสาตีเลิกเป็นเวซิโยเลิกครับหมายถึงพ่อค้าวานิช ก็คือหมายถึง สมัยก่อนนะแต่สมัยนี้หมายถึงว่าการไม่อยู่ติดบ้านคือคุณอาจจะมีบ้านแต่คุณไปอยู่คอนโดอย่างเงี้ยครับไม่ได้อยู่บ้านไปไปมามาไม่ได้ค่อยได้อยู่อย่างเงี้ยครับและอย่างหนึ่งคือ เป็นการขายที่ดีเพราะเนื่องจากว่าเป็นเลิกพ่อค้าเป็นเลิกแตกหมายถึงการ การใช้สมองในความคิดในการแบบซื้อขายที่ดินอย่างเงี้ยครับก็เด่นเรื่องของเหล่านี้เหมือนกันก็เอาไป พิจารณากันนะครับว่าเราเป็นยังไงควรจะ คืออย่างน้อยก็เป็นข้อมูลให้ไม่มากก็น้อยเนาะอะไรประมาณนี้ไม่ควรมีดาวเกาะอยู่แต่มันมันอย่างว่าแหละครับมันไม่สามารถเลือกได้เนาะว่าเราจะเกิดมาในช่วงตอนไหนเอาเป็นว่าถ้าใครมีสองอันนี้ก็บอกวิธีการไปแล้วเนาะว่าต้องทำอะไรบ้างยังไงบ้างเนาะก็เอาไปว่าให้เช่าดีสุดเพราะเนื่องจากว่าเราไม่อยู่บ้านแต่อย่าปล่อยให้รกร้างเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีภาษีเนาะก็เอาประมาณว่าให้มีรายได้เข้ามาเป็น passive income ดีกว่านะครับให้เงินมันทำงานแทนเราเนาะประมาณนี้มีรายได้เข้ามาก็อย่างน้อยจุนเจือเรื่องค่ากินค่าอยู่ค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตใดๆก็ว่าไปเนาะสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ